คุณผู้ชมครับเคยสงสัยบ้างไหมครับว่าตุ๊กแกทำไมมันถึงสามารถเกาะอยู่บนฝาผนังได้โดยที่ไม่หล่นลงมาครับ หรือว่าเท้าของมันจะมีสารพิเศษเกาะติดอยู่คำถามนี้เรามีคำตอบมาฝากกันครับ ตุ๊กแกสามารถเกาะอยู่บนฝาผนังได้ไม่ใช่ว่ามีจุ๊บดูดเหมือนปลาหมึกนะครับแต่อาศัยแรงดึงดูดทางไฟฟ้าที่เรียกว่าแรงวันเดอร์วาลครับก็เพราะบริเวณใต้อุ้งเท้าของมันมีขนขนาดเล็กเรียกว่าซีเต้เรียงตัวกันอยู่อย่างหนาแน่นโดยที่ส่วนปลายของซีเต้แต่ละเส้นก็ยังมีเส้นขนที่เรียกว่าสปาตูเล่ขนาดเล็กจิ๋วอีกหลายร้อยเส้นครับสามารถสร้างแรงวันเดอร์วาลได้ให้ยึดติดกับโมเลกุลที่เป็นส่วนประกอบของผนังหรือเพดานได้นั่นเองล่ะครับ ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์กำลังนำเอาความรู้นี้มาประยุกต์ใช้ในการผลิตวัสดุยึดเกาะแบบไม่ต้องใช้กาวซึ่งเรียกว่าเทคโนโลยีแถบยึดตุ๊กแกเช่นถุงมือผ้าพันแผลได้นั่นเองล่ะครับ เรียกได้ว่าเป็นการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเรานะครับแล้วก็นำมาผลิตเป็นอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ให้กับมนุษย์เราครับนี่ก็เป็นเพราะความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนี่เอง